สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋า luck tidgame วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมของ Alice โดยเบนนี่จาก J Team ครับผม แชมป์ เอ ไอ ซี ปี สองพันสิบแปด ของเรานั่นเอง Alice ของเบนนี่ออกไอเทมอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ สำหรับ Alice ของเบนนี่นั้นเด่นเรื่องของการลด cooldown และสาด skill ใส่ศัตรูเรื่อยๆ โดยเฉพาะ ultimate โคโนโฟครับผม มีไฟเมื่อไหร่เห็นโคโนโฟขึ้นเมื่อนั้นครับ ชิ้นแรกครับออกเป็นนี่ก่อนเลย ไอเทมสนับสนุนครับผม Soul Storm Blade ครับ เพิ่มการฟื้นฟู mana เพิ่มกรอบพลังชีวิต เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และสามารถกด เกาะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ รวมไปถึงถ้าเกิดอลิสเนี่ยเงินน้อยสุด เอ็กซ์ พี น้อยสุด มันจะทำการเด้ง เอ็กซ์ พี และโกทุกๆสามวินาทีครับผม เป็นไอเทมที่เหมาะ support อย่างอลิสเป็นอย่างมากครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่สองครับ ออกมาเป็น เท้าลด cooldown ครับ Flashy Boot อย่างที่บอกครับอลิสของเบนนี่เนี่ยเน้นการสับ skill เรื่อยๆ เน้นสับ skill รัวๆ stun บ้าง เปิดเกาะให้เพื่อนบ้าง โคโนโฟเพื่อตอน team fight บ้าง ดังนั้นครับ เท้าลด cooldown เนี่ยสำคัญมาก เพราะมันลด cooldown ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้อลิสตัวนี้เนี่ยสามารถสับ skill ได้บ่อยๆนะครับผม ชิ้นถัดไปครับออกมาเป็นนี่เลย คาถา slow ครับ Frosty Revenge ชิ้นนี้เนี่ยแม้จะเป็นลด cooldown แต่เรื่องสำคัญครับมันสามารถติดตัว Frost ตัวนี้ได้ คือเมื่ออลิสปา stun ปุ๊บเนี่ยครับโดนใครก็ตามเนี่ยมันจะ slow หนืดไปด้วย หลังจากที่หาย stun แล้วนะ และเวลากดโคโนโฟเนี่ยมันจะหนืดหนักมากครับผม ดังนั้นเนี่ย Frosty Revenge เหมาะกับอลิสมากๆนะครับ พลังเวทอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่เรื่องของพลังชีวิตความเคลื่อนที่เนี่ยทำให้อลิสวิ่งไปปา stun ได้ง่ายขึ้นครับ เป็นชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ครับ ออกมาเป็นนี่ครับผมสมุดลด heal Soul Score ครับผม เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อย เพิ่มพลังเวทสองร้อยสี่สิบ โอเคความแรงขึ้นหน่อยมันก็ดีแหละ แต่หลักๆครับชิ้นนี้เนี่ยออกมาเพื่อป้องกันตัวละครที่เลือดเด้งได้ที่พวกแบบลิปโป้หรือบางทีเจอเซเนียลนะครับเลือดเด้งอะไรก็ใช้ skill ใส่ครับ Soul Score มันจะทำให้ตัดการ heal ฝ่ายตรงข้ามครับผม พวกฟื้นฟูเลือดหรือการกด skill พัด skill heal ที่เอามาเนี่ยมันจะฟื้นฟูได้น้อยลงทำให้ตอน fight นะครับเลือดมันเด้งสู้เราไม่ทันนะครับ การมี Soul Score เนี่ยช่วยเรื่อง ของ ตัดกำลังคู่ต่อสู้เวลาจะฟื้นฟูได้มากขึ้นนะผมเป็นชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าครับความถึกต้องมาผมเป็นเรื่องของ การป้องกันนะฮะ Medallion of Toy ชิ้นนี้ดีหลักๆสองอย่างเลยคือถึกมากๆต้านเวทสองร้อยหกสิบพลังชีวิตพันหนึ่งมีเกราะ fairy และลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ครับรวมกับ Flashy Boots เนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้อลิสเนี่ยมีความถึกและมี ลด cooldown เยอะพอที่จะสับ skill ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หกครับไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าเวลาที่เบนนี่จับอลิสเนี่ยเกมมักจะจบไวแต่ได้ให้เดาเขาคงเป็นเกราะเกิดครับตามมาตรฐาน Blade of Eternity ครับผมเพิ่มเกราะหนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อตายและคืนชีพได้ไอ้ส่วน Wallet เนี่ยไม่ได้ใช้ผมเพราะว่าเป็นเรื่องของเพิ่ม damage อลิสไม่ค่อยเพิ่ม damage สักเท่าไหร่ดังนั้นนะครับหกชิ้นตามนี้ สำหรับใครที่อยากได้ตัวไหนลอง request มานะครับถ้าปารักหาเจอทำให้แน่นอนนะผมส่วนใครอยากติดตามปารักสามารถติดตามได้ที่เพจ paluck tidgame ตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลยและคลิปนี้ครับ paluck tidgame ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย